นะเอาดิเอาดิพี่นุมาดิอ่าชวนทะเลาะชวนทะเลาะเหรอ นี่ นี่นี่ชวนทะเลาะมา มาเลยไม่ยอมไม่ยอมนี่แน่ไม่ยอมเอาเอาเป็นยกที่หนึ่ง นี่แหละนี่แหละนี่แน่นานๆจะมีมวยนี่ เอาดิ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 พี่นุเอาดินี่หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม เอายังสู้ยังหนึ่งเอาเลยลูกนี่แน่นี่แน่นี่แน่จังหวะเอาคืนจังหวะเอาคืน เอาใหม่เอาใหม่นี่แน่นี่แน่ปะหมัดปะหมัดนี่แน่ โอ้ยโอ้ยเอาจริงเว้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะเว้ยท้าไม่ได้นะเว้ย เออเอาดิเอาดิเอาเสียงข่มด้วยท้าด้วยเออเออมามาอย่าเผลอนะมึงอย่าเผลอนะ กำลังวางแผนนี่ไงกูว่าแล้ว วางแผนอยู่วางแผนอยู่จะเอาคืนแบบไหนเอาคืนแบบไหน วางยาเยอะด้วยเดี๋ยวค่อยดูแกล้งยอมแพ้เดี๋ยวค่อยดูนะ เออเหนื่อยยังเออเหนื่อยยังเอาเอาดิเอาดิ เออเอาเอา ระวังนะระวังนะกูจะเอาแล้วนะ ระวังนะวางแผนอยู่วางแผนอยู่นี่นะปะหมัดก่อนปะหมัดก่อน เอาแล้วเอาแล้ว เอาดิเสียงมาก่อนด้วย นี่แน่หนูหนีเลยหนีเลยหนีเลยหันหนีพอแล้วเหนื่อยแล้วเว้ยเหนื่อยแล้วเว้ย เหนื่อยแล้วหนูหยิบโทรศัพท์เลยหยิบโทรศัพท์ ดูดิยอมยังยอมยัง กำลังวางแผนกำลังวางแผน เดี๋ยวนี่ <laughs> ยอมแพ้ยอมแพ้ หันหนีเลยนุไม่เลิกนุบอกเลิกแล้ว
เลยแล้วเลยแล้ว
พี่นุเลิกแล้วดู
เลยแล้ว
ดูหนังดีกว่าพี่นุดูหนังดีกว่า ดูหนังดีกว่าพี่นุไม่เล่นแล้ว ก็เหนื่อยแค่นั้นก็เหนื่อยแล้วอีอ้วน มาไปนอนพักเลยสายแล้ว ยกเดียวพอ